สิบ สาม ได้ come on ดีไปสุด
เล่นเบาๆ
ขาเป๋แน่ เก้า two more two more more two more
ดูได้
โอ้ย
มึงกับกูเตะสิบป่ะ
โอ้ย
เสื้อยืดอ่ะแล้วก็ใส่ชุดสกีอ่ะ
หายหนาว
ล้มสามรอบไปแม่งเหงื่อท่วมเลย
เออ ร้อนจริง
เออ
ร้อน มันร้อน มันร้อน
เอาอยู่
อันนี้อะไรครับ
ขา ขาเหมือนเดิม
ขามัน
มีคนเริ่มมาบอกแล้วว่า วันก่อนที่พี่ไข่ลง ไอ จี story อะเล่นหลังอะ
เออ เออ
เจนบอกว่าเป็นครั้งแรกที่หนูเห็นพี่ไข่เล่นอย่างอื่นนอกจากขา
อ๋อ
ว่า
เวน
เขาก็เล่นอย่างอื่นเล่นอยู่อย่างอื่น
แต่วันนี้อาร์มอาร์มเขาเพิ่งกลับมาจากไปเที่ยวนะครับเขาบอกว่าจะเล่นกันเบาๆเบาไม่มีจริงหรอก
เบาๆเบาเบาเหมือนกัน
ตั้งแต่แข่งเสร็จก็ยังไม่ได้แตะขาเลยครับ
เอาเหรอ
นี่มันไม่ได้แตะนะดูมันไม่ได้แตะ ดูคนแตะทุกอาทิตย์นี่ไม่มีเลย เวน เริ่มจากหลังขา
หลังขา
hamstring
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 สิบเอ็ด สอง เก้า โอเค อันนี้
องศานี้แต่ถ้าแม่ถามว่าโดนตูดก็โดนตูดไปหน้าขาระดับ
ไม่ขยับก้นมาหน้า ไม่ต้องติดเบาะเออ
จริงแค่นี้
มันจะ
ดูดิ
แปด เจ็ด แปด เก้า ที่เดียว โอเค
ก็ส่วนใหญ่ที่ เอ่อสมัยเนี้ยเขาชอบเปิดด้วยท่า hip abduction มันทำให้ มันยืดแล้วมันก็ปั๊มแล้วมันก็ทำให้แบบว่าเข่าอ่ะมัน flow อืม ท่าเนี้ยหนีบเข้าอ่ะง่ายๆเลย
สิบ control ค่อยขึ้นเอ็ด สอง สาม ห้า ไป หก ดี เจ็ด ดีขึ้นไปสุด
แปด
ตัว
เก้าอัพ
ทีเดียว โอเค
โอ้ลายยืดเลย เล่นเบาๆแม่ย้อย
ดี สวย แปด ดี เก้า ดี สิบ ดี สิบเอ็ด สวย สอง นิดนึง โอเค
ไม่ปล่อยเลยนะ ยืดได้นะครับ
สิบห้า สอง สามต้าน สี่นานแล้ว หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สิบสี่ ทีเดียว โอเค
ใครไปญี่ปุ่นด้วยกันวะ
ไปได้ไม่มีปัญหา
ไปไปแข่ง
ไม่ได้เพราะว่าเพาะกายมันไม่ต้องกดนี่
เอาลงเพาะกายเหรอ
ดูเนื้อมันดิ นี่ไม่เล่นขามาเป็นเดือนแล้วมั้งเนี่ย เดือนกว่า
เจ็ด แปด
ขาเป๋แน่
เก้า เอ็ด สอง
ไม่ได้เล่นเป็นเดือนเลยเหรอ
สี่
ตั้งแต่แข่งตั้งแต่แข่ง
ห้า
พอเที่ยวอยู่
ใช่ พอ ทีเดียว โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก สอง สาม One more. โอเค โอเค นี่ชอบเพลงนี้มากเลยมากเลย
ไม่ต้องขาห้องในสิเออ
เออ โอ้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเค
แปด ไป
เอ๊ะ เอ๊ะ เฮ้ย ไป เอ๊ะ เอ๊ะ
ทีเดียว
โอเค
โอ้ยเดี๋ยวยักษ์มาถ่ายมุมด้านหน้าบ้าง
โอ้ my god โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า come on หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไป
สอง
ดี
อีสาม
สี่
สี่
Go หนึ่ง สองไป สามดี สี่ดี ห้า good หก ดี เจ็ด good แปด ดี เก้า ดีร้อยสิบ ดี
ไป
สิบเอ็ด ดี สอง ดี สาม
สู้สู้
ได้ come on อีกเดียว
ปึ๊บ
โอเค ต่อไปสควอตครับนะ
เครื่องเหลือเครื่องเหลือ แน่นแน่น
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สอง สาม สี่ ห้า ห้าแล้วจบอะไรหก จบห้า พี่จบเท่าไหร่ตอนนั้นน่ะ
ที่ห้าแต่ก็ได้เยอะอยู่ตอนนั้นได้สิบสองอ่ะ
เอาเยอะอยู่
แต่มันเสียวหลังไงไม่ใช่หลังมันไม่ร้อยอ่ะ
ห้านี้เสี่ยวไหมไอตอนที่พี่เล่นห้าเสี่ยวไหม
ไม่อ่ะ
ห้าได้อยู่
เออไม่อยากเสี่ยงลองดูอ่ะ
รอ ลองดูลองดูถ้าไม่ไหวก็ถอดออก พอแล้วเนี่ยเดี๋ยววอร์มพอแล้วนี่พอ อันนี้พอพี่ไม่ต้องเพิ่ม โอเค สี่ทีสามถึงสี่ที
Holy shit.
สอง สี่ โอเค เดี๋ยวเรา
ได้แหละได้ เอาพี่ฝั่งนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเวลา แล้วตัวก็เลยจะได้กดไปได้
Two more. โอเค โอ้ยเหรอ โอเค
บรรยากาศเริ่มเงียบเลยสัตว์ เอ้ย
ทีเดียวไป
Holy shit.
หนึ่ง good สอง สี่ สามสี่ สี่
เฮ้ย
ห้า เยี่ยม หก good เจ็ด
เฮ้ย
แปดดี เก้า come on
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
two more two more ฮึบ ดี ฮึบ โอเค
โอ้ย แต่ดีนะมันไม่ไปเขา
เออ สองดี สาม ห้า
นิดเดียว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 
good สวยครับ เจ็ดดี แปดดี เก้า สามสิบ สิบ two more ฮึบ one more ไป push โอเค ปล่อยไป
ละหมดแล้วหมดแล้วพี่
หนึ่ง สอง ดี one more โอเค
เฮ้ยเอาเรื่องกันเว้ย
เรื่องอยู่
ดูนะ มาแล้ว
ผมชอบจับมือออกแล้ว
ตึ้ม นี่มาแล้ว
สอง สาม Come on โอเค โอ้ my god ว่า หนึ่ง สอง สาม
โอ้โห
สี่ ห้า หก
เฮ้ย
เจ็ดดี แปด เก้า สิบ come on สิบเอ็ดดี
เฮ้ย
ดี สามดี กูมอ
เฮ้ย
ผ่าน วันมอทีเดียวทีเดียวทีเดียว
เฮ้ย เฮ้ย
สวย
โอ้โห ว่าแล้วสิบห้า
เออ
เอ้ยเกือบมาตั้งแต่แปดเวน เออถ้ามาตั้งแต่สิบจะค่อยชื่นใจ
เอาลง
เออนั่นแหละ
สอง สามเยี่ยม สี่ ห้า สวยเพื่อน ไป หก เออ เจ็ด แปด เก้าดี สวยด้วย
นิดเดียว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 
สิบดี เอ็ดเยี่ยม
ไป
สวย สองดี
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
สาม two more
มองมองนิดเดียวนิดเดียว
ปึ๊บ
นิดเดียว
one more โอเค สวยครับ เตะขา เก้าสวยด้วย
ไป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 
สิบดี สิบเอ็ด ดี สองดี two more ทีเดียว เอ๊บ โอเค แบบ
ไปไป
เอ๊บ
มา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 
สิบสี่
ได้
เอ๊บสี่
นี่ อึ๊บ
สิบเอ็ด สี่
เอ๊ะ
เออ
สุดท้าย อียะ
โอ้ย
เดี๋ยวมึงกับกูเตะสิบพอ
โอ้ย โอ้ย
ดีมันสิบห้าแล้วมันบ้าจี้ยี่สิบมาเป็นเรื่องมัน
Go สี่ สาม สี่ ห้า หก
อ่ะ
เจ็ดนี่ต้านไว้ เจ็ด แปด เก้า come on สิบมา สี่ สิบสอง สามดิ
โอเค
ใจใจใจ
มึงนับหลดไปทีนะไอ้สัตว์เนี่ย
รอ
ไม่เป็นไรทีมา
สี่ชัวร์ สี่หนึ่ง เอ้ยโอเค กำไรชีวิต
แม่งซ้ำเจ็ดเฉย
เราเรียกกำไรชีวิต
มันนับซ้ำอีกที ไอ้อาร์มยังเอ๊ะเลยเมื่อกี้มันนับซ้ำกูโอเคกูมีพยานแล้วสัตว์
คืออะไรเจ็ดแล้วก็เจ็ดเนี่ยเหรอ
เออ
ชอบเลเบิ้ล โอเคหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าดี สิบดี เอ็ดสวย สวย ดูอ่ะ อีเดียวกัน โอเค สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ไป โอเค
ลายยืดเลย
เออ
เหี้ยขาสุดเลย
สิบเอ็ด ดี สิบสอง ดี สามซูโม่ ทีเดียว อึ๊บ โอเค
ก็ซ้อมจบไปแล้วนะครับวันนี้ซ้อมกับเต่ากับอาร์มนะครับก็ แต่ถามว่าจะเป็นโปรแกรมที่แบบว่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเล่นประมาณสักเจ็ดสิบเพราะว่าอาร์มเขาเพิ่งมาซ้อมวันแรกเดี๋ยวบาดเจ็บแต่ก็คือแบบเน้น ถ่ายน้ำหนักไปที่กล้ามเนื้อให้มากที่สุดนะครับแล้วก็มาซ้อมที่ บี บี ซี นะครับสุขุมวิทอุปกรณ์ดีนะครับเดี๋ยวนี้ผมบอกเลยว่า YouTube แบบมันมีฟีเจอร์ที่แบบว่าตะกร้าสามารถคลิกสั่งได้เลยนะครับใครที่อยากสนับสนุน huakhai หรือว่าอยากลองทานสินค้าดีๆที่ healthy นะครับดีต่อสุขภาพก็สามารถสั่งที่ข้างล่างได้เลยส่วนใครนะครับที่อยากเทรนส่วนตัวนะครับที่เกษตรนวมินทร์หรือว่าเทรนออนไลน์หรือว่าโทรมา consult ปรึกษานะครับอยากพัฒนาร่างกายนะครับอยากปรับเปลี่ยนบุคลิกภาพนะครับสามารถติดต่อมาได้ที่ Line at alohabkk นะครับส่วนสินค้าทั้งหมดกดที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับขอลาไปก่อนนะครับวันนี้พบกัน อี พี หน้าสวัสดีครับ